สวัสดีนะครับเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ นี้ก็พบกับคุณครูนิติกรเหมือนเดิม ครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับนะครับ เรียนพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้ว เรามา เริ่มเข้าสู่เนื้อหากันได้เลยนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเรียนนะครับ นักเรียนมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนนะสามารถหาผลหารของเศษส่วนด้วยจำนวนนับได้นะครับ เรามาทบทวนเนื้อหานะครับ ทบทวนความหมายของเศษส่วนครับนักเรียน นะครับ คุณครูมีรูปวงกลมอยู่หนึ่งรูปนะครับ แล้วแบ่งครึ่งนะครับแบ่งครึ่ง นะครับ นักเรียนคิดว่านะครับเศษส่วนที่ครูแบ่งครึ่งนี้แสดงนะครับเศษส่วนจำนวนใดครับนักเรียน นะครับ ถูกต้องนะครับ เศษหนึ่งส่วนสองครับ ครูแรงเงาไปกี่ส่วนครับนักเรียนหนึ่งส่วนใช่ไหมครับ ครูแรงเงาเป็นหนึ่งส่วนจากทั้งหมดสองส่วนนะครับ จากทั้งหมดสองส่วนส่วนจึงเป็นสองครับนักเรียน โอเคไหมครับ ดูอีกข้อนะครับ รูปนี้นะครับ แสดง เศษส่วนใดครับ เศษหนึ่งส่วนสี่ครับนักเรียน นะครับ เศษหนึ่งส่วนสี่นะครับทำไมถึงเป็นเศษหนึ่งครับ เพราะว่าแรงเงาหนึ่งช่องใช่ไหมครับ เพราะว่าแรงเงาหนึ่งช่องก็เลยเป็นเศษหนึ่งแล้วส่วนนะครับทำไมส่วนถึงเป็นเลขสี่ เพราะว่าในรูปวงกลมนี้แบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันครับ โอเคนะครับมาลองดูข้อต่อไปกันครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับอ่าคุณครูมีตัวอย่างมาหนึ่งข้อนะครับ แม่มีขนมฟักทองครึ่งถาดนะครับหรือเศษหนึ่งส่วนสองถาดนะครับ แบ่งให้ลูกสองคน คนละเท่าๆกันนะครับลูกจะได้ขนมคนละเท่าใด นะครับลูกจะได้ขนมคนละเท่าใดนะครับอ่าแต่ละคนได้ขนมคนละเท่าใดครับนักเรียนคิดว่าได้เท่าไหร่ครับ อ่าเรามาดูรูปภาพนะครับคุณครูมีรูปภาพนะครับอ่า ส่วนที่แรงเงาสีชมพูและสีเหลืองนะครับอันนี้คือครึ่งถาดนะครับ อันนี้คือครึ่งถาดครับถ้าเต็มถาดมันก็จะเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับอ่าครบอย่างนี้แบ่งให้ลูกสองคนครับอ่าสีชมพูหนึ่งคน สีเหลืองหนึ่งคนนะครับแต่ละคนจะได้เท่าไหร่ครับ แต่ละคนจะได้ขนมฟักทองนะครับเศษหนึ่งส่วนสี่ครับ ถูกไหมครับเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับเพราะว่าถาดหนึ่งแบ่งเป็นกี่ส่วนครับเนี่ยสี่ส่วนถูกไหมครับ เท่าเท่ากันนะครับ โอเคนะครับ จากนะครับ แม่มีขนมฟักทองอยู่เศษหนึ่งส่วนสองถาด แบ่งให้ลูกสองคนนะครับแบ่งให้ลูกสองคนคำว่าแบ่งให้ แบ่งและแบ่งเท่าๆกันก็คือวิธีหารนะครับแม่มีขนมฟักทองอยู่เศษหนึ่งส่วนสองถาดก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง หารแบ่งให้ลูกสองคนก็คือหารสองครับ เศษหนึ่งส่วนสองหารสองได้ผลหารเท่าใดและสรุปผลหารได้อย่างไร นะครับ จากโจทย์นะครับ เมื่อกี้เราเราได้เท่าไหร่ครับ เราได้คำตอบมาก็คือลูกแต่ละคนได้ขนมฟักทองเศษหนึ่งส่วนสี่ใช่ไหมครับอ่าก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่จะได้นะครับเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองหารสองเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ครับ เศษหนึ่งส่วนสองหารสองเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับจากรูปภาพจากสไลด์ที่ผ่านมาที่คุณครูนำรูปภาพมาแบ่งนะครับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณจำนวนใดได้เศษหนึ่งส่วนสี่อ่าคุณครูมีคำถามครับเศษหนึ่งส่วนสองคูณจำนวนใดได้เศษหนึ่งส่วนสี่ นะครับ เศษหนึ่งส่วนสองก็คูณกับเศษหนึ่งส่วนสองครับ เศษหนึ่งส่วนสองก็นำมาคูณกับเศษหนึ่งส่วนสองคือตัวนี้ถูกไหมครับได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่เพราะว่าการคูณเศษส่วนนำเศษคูณกับเศษและส่วนคูณกับส่วนนะครับ เศษคูณเศษก็หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งนะครับส่วนคูณส่วนสองคูณสองก็ได้สี่นะครับดังนั้นเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับเศษหนึ่งส่วนสองได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ครับ โอเคไหมครับอ่าเมื่อกี้นะครับผลหารเศษหนึ่งส่วนสองหารสองนะครับสไลด์ก่อนหน้านั้นนะครับ นักเรียนยังจำได้นะครับผลหารของเศษหนึ่งส่วนสองหารสองกับผลคูณของเศษหนึ่งส่วนสองคูณเศษหนึ่งส่วนสอง นักเรียนคิดว่า ได้ผลลัพธ์เท่ากันไหมครับ นักเรียนยังจำได้นะครับผลหารของเศษหนึ่งส่วนสองหารสองกับผลคูณเนี่ยครับผลคูณเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับหนึ่งส่วนสองนักเรียนคิดว่าได้เท่ากันหรือไม่เพราะเหตุใดครับ นักเรียนลองคิดดูนะครับ ได้เท่ากันนะครับได้เท่ากันเพราะว่าเศษหนึ่งส่วนสองหารสองเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ครับ เศษหนึ่งส่วนสองหารสองเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับนักเรียนจำได้นะครับตอนที่คุณครูนำขนมมาแบ่งนะครับนำขนมฟักทองมาแบ่งเป็นรูปภาพนะครับและ เศษหนึ่งส่วนสองคูณเศษหนึ่งส่วนสองก็ได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ครับ โอเคไหมครับ ดังนั้นเศษหนึ่งส่วนสองหารสองก็เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณเศษหนึ่งส่วนสองครับ เศษหนึ่งส่วนสองหารสองเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณเศษหนึ่งส่วนสองครับ คุณครูจึงสรุปเรื่องการหารเศษส่วนออกมาดังนี้ครับ คุณครูจะสรุปนะครับเรื่องของการหารเศษส่วนนะครับการหารเศษส่วนตรงนี้ใช่ไหมครับนี่คือการหารเศษส่วนเศษหนึ่งส่วนสองหารสองเราเรียกว่าการหารเศษส่วนการหารเศษส่วนเท่ากับนะครับเท่ากับ ตัวตั้งนะครับตัวตั้งเหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณแล้วกลับเศษเป็นส่วนแล้วกลับเศษเป็นส่วนตัวหารนะครับอันนี้คือตัวหารถูกไหมครับ สองคือตัวหารเศษหนึ่งส่วนสองคือตัวตั้งสองคือตัวหารสองเป็นจำนวนนับถ้าส่วนถ้าเขียนสองในรูปของจำนวนนับเป็นเศษส่วนก็จะได้เป็นสองส่วนหนึ่ง ดังนั้นเปลี่ยนกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษสองส่วนหนึ่งก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสองครับ นะครับคุณครูเลยสรุปเป็นนะครับใจความสั้นๆว่าการหารเศษส่วนก็คือนะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วกลับเศษเป็นส่วนตัวหาร นะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วกลับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษของตัวหารนะครับจะมีตัวตั้งอันนี้ตัวตั้งอันนี้ตัวหารนะครับโอเคนะครับ